ทักทายพ่อแม่พี่น้องมาสุกคนเด้อมื้อนี้สุมเฮาก็มาบ้านหนองเดินอีกแล้วนี่ มาดินน้ำอีลาน้อยสาวผู้ไทยคือเก้า เดี๋ยวซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อสินหมูแน่ แล้วก็ตำมะฮุ่งน้ำได้มื้อนี้ได้ เอฟ ซี มาแต่ไทยพุ่น ตุกตุกแฟมิลี่เพิ่นมาเลงสุมเฮาอีกแล้ว นี่เพิ่นก็ย่างไปถ่ายปลายบ้านหนองเดินอยู่ มาฮอดแล้วตอนนี้ก็ได้ คือเงียบแต่น้อ
ไปเสื้อเลย
สบายดีล่ะ
สบายดี
อีลาน้อยสาวผู้ไทย
ดังไฟ
กำลังดังไฟอยู่ มื้อนี้เราไม่มีโม่มื้อนี้ล่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์ละโม่วิค่อยมาดินนำอยู่บ้านเพอบ้านมัน
บ้านเธอบ้านมัน
อีลาก็เลยอยู่ผู้เดียวมื้อนี้
อยู่กับยี
น้องยีผู้
อยู่กับยี
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลานน้อย
ลุยซะเฮ็ดพิละก้อนมาให้เฮา
ถ้าใส่เป็นกอกกันเนาะ
อืม อ๋อสำจุนไหแล้วตอนนี้
<laughs> อูดกัน อูดเพิง อืม จังไรกับลูก
แนมแต่ไกลเฮ้ยไฟไม่เฮิดแล้วบ่ มันกลมๆก็ดัน
เดเริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะ
แซ่บบ่เป๊ปซี่นะ
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
ยกโป๊ดู ยกโป๊
มานะไปยังยกนะหายกจนได้
แซ่บปะ เปิดเพลงเสร็จแล้วเปิดแล้วเลยเขาก็พูดจริงๆ
เอา
โอ้ย
มีอยู่มึงเปิดมามึงเอาเพลงเชื่อก็ได้
เออต้องไปโหลดมาบ่
อืมโหลดมาไว้ในเครื่องเขาก่อน เพลงที่การ์ดมีมีลิขสิทธิ์
เอากับศิลางกุ้งก่อนทุกคน อืม อันนั้นเอาบอลนี่นะ
ต้มเอาหมดบ่
นี่ทุกคน
ตอนนี้ประเดี๋ยวกินข้าวโพดห้องท้องก่อนบ่ายสองแล้ว
นี่ไปทุกคนแล้วเราไปกินข้าวกันได้ทุกคน นี่ทุกคน มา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 ไอทุนเซอร์ไอเดมาไอ
อืม
มาทุกคน
มาไม่ไอมาไม่ มาไม่มาไม่ไอ
เอาเลย
เมาเยอะซื้อๆผัด
นี่ทุกคน
มาไอมานี่เริ่ม
เอาอีหลาน้อยกัน
นี่นี่นี่
ลองชิมฝีมือเจ้าของก่อนหมู่เลย
อ่ะไปละ
แซ่บอ่ะ มาแซ่บครับ
อืม
โอ้ยเนาะเป็นตะกินครับเนาะกุ้งกับตัวใหญ่
โอ้ยน้ำลายเตะดิพี่น้อง
อืมผู้นั้นได้แต่เบิ่งผู้นั้น บุญป้าพี่เทิง
มาไป
บุญนาเอามาเลยเฮา
<laughs>
คนสิกินได้บ่
ได้แต่กลืนน้ำลายว่ะ
กินได้แต่ตำมะฮุ่งอะแหละหมู่พอกินอันอื่นเฮากินตำมะฮุ่งน้ำมันมีคือมีโคตร
อืมลุยแล้วได้ลงมือได้
เอาข้าวปุ้นน่ะมีเอาบ่
เอาเอามาแปะซะเลย
กินได้บ่ ข้าวปุ้นกินได้บ่
บ่ได้เฮาจะกินประเภทเส้นเฮา
ๆโอ้ กระปุ้นก็ยังบ่ได้บ่เจ้าดิ
เอ้
บ่แล้ว
ลุยแล้วเด้อผมพี่น้องเด้อนี่
คาร่ำหลายแล้ว
ย่าแล้วประเภทนี้
อ๋อตัวแซ่บ
โอ้ย่ำ
โทษเธอมันแน่ใจเสียก่อน
ๆอืม
คาร่ำหลาย
มาทุกคน เอาทางนั้นได้บ่เอาว่าข้าวปุ้น
มาเอาแม่ขอบปูน เอาแม่ขอบปูน อ้าแล้วอยู่มีคนจะกินปลาหมึก อยากตำมะฮุ่ง เนี่ยดีเอ้ยลุงที่เด็ดได้ฮานาดี
โอ้ยเรากระปุ้นกับตำบักหุ่งแบ่งไปทางปุ่นน้ำแน่คือเป็นตาแซ่บคักเลย
ฮานะมันเฮ็ดอะไรดีนะฮานะ
มาเลยทุกคน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำเดียว
มามากินกัน
พอ
บ่ายสองก็กว่าแล้วละตอนนี้กระดาวข้าวเที่ยงกะ
ไม่จำหุ่งนำทุกคน นี่ทุกคน คนบางคนกินบ่ได้
มีแห้งแต่กินอ้างมือก็เด้อ
อันนี้บ่แม่น
บ่อันนี้ร้านนี่นะ
อืม
มานำ
กินข้าวแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยกินส้มต่อ
แต่บ่แต่แพงบ่
อืม
ส้ม มาทุกคน
กินข้าวแล้วแล้วก็แอนเดียวสักน้อยสักเล็กสักน้อยก็ยังแยกย้าย
คุณแรกคอยกับผู้
ลงน้อง
ลงคุณแรกลงน้องก่อนยังไง
นั่นบ่เป็ดพะนะ
เรื่องทางกุ้งกับอีล่า
อืมอยากกิน
ลงซ้อนลองเบิ่งว่ากุ้งหนองนี่กับกุ้งเอามาปิ้งกินนี่ซ้ำกันบ่
อืม
ก็เลยเยอะ
กุ้งธรรมชาติ
กุ้งกินกินนี่เสร็จใหญ่อะไรนี่เสร็จ
กุ้งเล็กเนี่ยนะเนาะ
อืม
ซ่อนเอาบ่หรือจังได๋ล่าง
นอกดัง
คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เด้อผมมีพี่น้องขอขอบคุณเจอน้ำมัดทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เด้อ